เด็กเริ่มมีกลิ่นตัว เราควรใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายแบบไหนคะ
อันแรกแหละจะต้องมีความ อ่อนโยนนะครับ และสามารถใช้กับเด็กถูกไหมครับ ถ้าหากใช้กับเด็กไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ควรที่จะนำมาใช้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าอาจทำให้เกิดการแพ้เกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่ายกับเด็ก เพราะเด็กเองนะครับ ผิวเขาค่อนข้างบอบบางนะครับ อันที่สองนะครับ ก็ควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยครับ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ไม่ควรมีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์ในส่วนผสมครับ โดยเด็ดขาด เพราะเนื่องจากว่าผิวของเด็กเองเขายังไม่เหมาะครับที่จะเจอกับกลุ่มที่เป็นน้ำหอมที่มีความรุนแรงและมีแอลกอฮอล์ที่มีปริมาณความเข้มข้นนะครับ เพราะทำให้เกิดการแพ้ได้ง่ายนั่นเองนะครับ และประการถัดมานะครับ เด็กเมื่อมีผิวที่อ่อนแล้วนะครับ สิ่งที่ควรเลือกใช้ไม่ควรเลือกใช้ในกลุ่มที่เป็นโรลออน เพราะโรลออนเองนะครับ เด็กเนี่ยจะไม่ชอบครับ และให้ความร่วมมือในการที่จะใช้ในการดับกลิ่นได้น้อยมาก เพราะเนื่องจากว่าตัวของโรลออนเองนะครับ นี่คือสมมุติว่าเป็นโรลออนใช่ไหม แล้วมาใช้กับตัวเด็ก ซึ่งตัวของเด็กนะครับ พ่อแม่หลายท่านเนี่ยไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องการเลือกลูกกลิ้งนะครับที่ถูกต้องให้กับเด็กนะครับ เพราะลูกกลิ้งมีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ซึ่งวงแขนของเด็กมีขนาดเล็ก แล้วแต่พ่อแม่เองใช้โรลออนของตัวเองนะครับ ซึ่งมีลูกกลิ้งขนาดใหญ่เงี้ย เอามาถูเสร็จปุ๊บ เวลาที่เด็กใช้นะครับ เมื่อมีการกดลงไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการเจ็บมากกว่าปกติ หากลูกกลิ้งมีขนาดใหญ่ เพราะว่ามันไปเบียดด้านข้างนะครับ และที่สำคัญเวลาที่ใช้ต้องทำการข่มลงไปครับ ซึ่งเด็กจะไม่ชอบครับ เพราะมันเจ็บ บางคนอาจจะจั๊กจี้ด้วยซ้ำครับ อาจจะหัวเราะฮีครับ แต่พ่อแม่อย่าได้อย่าได้รู้สึกว่าสนุกนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเด็กเขาน่ะทำเหมือนเราล้อเล่น แต่จริงๆคือเขาไม่ชอบนะครับแบบนั้น จริงๆสิ่งที่เหมาะก็ควรเลือกในกลุ่มที่เป็นแบบสเปรย์นะครับในการใช้งานนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใช้ปุ๊บเด็กจะชอบ เพราะว่าเนื่องจากว่าเด็กรู้สึกเหมือนเราฉีดพ่นน้ำสเปรย์เหมือนเวลาเล่นสงกรานต์ครับผม ฉีดลงไปปิ๊ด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 อย่างเงี้ยครับ ปิ๊ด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 อย่างเงี้ย เด็กชอบครับอย่างเงี้ย เด็กจะให้ความร่วมมือครับ และพ่อแม่ก็จะสบายใจครับ ตรงที่ว่าเด็กเองให้ความร่วมมือในการใช้ และก็ไม่ ขัดแย้งกับเราว่างั้นเถอะ เขาก็จะใช้ทุกวันครับ ทำให้เรามั่นใจได้เลยครับว่าลูกเราไม่มีกลิ่นตัวอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นผมอยากแนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับ